เดี๋ยวกูจะแชร์ใน YouTube เหมือนเดิม แล้วแล้ววันที่ไปงานศพ ไปให้เมียกูจับโน้ตบุ๊กนี่ แล้วบอกว่าถามว่าเข้าการเงินได้ไหม แล้วกูด่าต่อหน้าคนเยอะๆผิดไหมศูนย์วิทยาทั่วโลก ผิดไหม ผิดไหม กูบอกแล้วสายตรงศูนย์วิทยานะกูเนี่ย กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมนะกูเรียนศูนย์วิทยานะอยู่เฉยๆกูไม่ได้เรียนศูนย์วิทยานะกูบอกมาก่อนนะ กูเรียนมาทุกสิ่งทุกอย่างวิชาครอบจักรวาลนะกูก็ยังทำให้เห็นแล้วใช่ไหมมึงถอยไปอาจารย์ภาษาอังกฤษ แล้วกูบอก อันนี้หมายถึงอะไร ถ้าเมียกูอยู่ฝ่ายการเงินล่ะ แต่เมียกูไม่ได้อยู่ฝ่ายการเงิน ใช่ไหม สรุปแล้วเราผิดกันเรื่องอะไร ผิดกันเรื่องอะไร บุคคลทั่วโลกผิดกันเรื่องอะไร เรื่องการเงินใช่ไหมนั่นละ มึงอย่าเรื่องมากกูซื้อไว้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลูก หนึ่งสองเก้าซื้อเอานะหวยนะ อย่าท้ากูมั่วนะ กูยิงมั่วเหมือนกันนะมึงอ่ะ สี่ร้อยสามสิบแปดเมลนะกูจะไม่ได้พูดต่อนะ อาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริงนะมึง ไม่ได้ซื้อมาขายต่อนะ จำหน้ากูไว้ อย่ามั่วกูถ้ากูบอก